ยามแผ่นดินเป็นไฟ ถ้าทรงนำเมืองไทยฟันฝ่า เป็นมิ่งขวัญประชา พระราชาแห่งจักรีวงศ์ ทรงลำบากตรากตรำนำประเทศให้ทำรง พระบารมีสูงส่ง ทุกพระองค์ปกเกล้าชาวไทย เฮ้ เอ่ยพระบารมียิ่งใหญ่ เฮ้ เอ่ยบุญของชาวไทย
ทางยังไงเอ่อบอกความรู้สึกเกี่ยวกับวันนี้ด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็ รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมถวายพระพร องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่ต่างแดนแต่ ในส่วนของสถานทูตก็จัดให้เราได้มีโอกาสนี้ค่ะก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีแล้วก็อยากให้ท่านมีพระชนมายุที่ยั่งยืนยั่งยืนนานแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆค่ะ
แน่นอนค่ะ ค่ะรู้ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาถวายพระพรร่วมกับคนไทยที่อยู่อิตาลี
ตื่นเต้นค่ะ ดีใจค่ะ ที่ได้มาร่วมพิธี ถวายพระพร
แล้วก็ในวันนี้นะคะก็ มีมากันหลายคนมากเลยค่ะก็รู้สึกว่ามีความปิติยินดีมากแล้วก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ
ทรงพระเจริญนะ คะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณวานิชาเทานอกนะคะมาจากที่ไหนคะ
มาจากโซเรนโตค่ะ
อ๋อค่ะยังไงขอทราบบรรยากาศความรู้สึกของวันนี้ด้วยค่ะ
วันนี้เป็นวันวันดีวันศรีมงคลนะคะ ของพวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ เอ่อจริงๆออกมาจากบ้านก็ฝนตกหนักเลยพอมาถึงที่ที่นี่นะคะสุดแดดจ้า ทำให้พวกเรามีความสุขมากเลยนะคะ วันนี้มีความตื้นตันใจ ซึ่งเป็นวันหนึ่งที่เราจะมาร่วมกันอวยพรนะคะ ขอถวายพระพรให้ในหลวงของเรานะของขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานยิ่งยืนนานค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณวานิชา สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เอ่อไม่ทราบคุณพี่มาจากที่ไหนคะ
มาจากโซเลนโตค่ะ
ช่วยบอกความรู้สึกบรรยากาศของวันนี้บ้างค่ะ
ออกจากโซเลนโตมาไม่ดีค่ะ ฝนตกถล่มทลาย พอมาถึงกรุงโรมอากาศดีค่ะ แดดดีเป็นใจให้วันนี้ที่คนมาทางไกล
สวัสดีค่ะ
นะ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
มีรู้สึกมีความสุขอะค่ะที่ได้มา อวยพร เอ่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัว เอ่อ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆทุกคนที่เป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่ด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
มันไม่เหมือนได้รับความอบอุ่นที่ ได้มาในงานนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีใจมาก สวัสดีค่ะ ดีใจมาก แล้วก็มีความสุขมากๆ ที่มาได้ร่วมงานในวันนี้ ถวายพระพรให้ท่าน ขอพระองค์ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆค่ะ ขอให้ท่านเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของคนไทยตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อบรรยากาศในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะช่วยบอกความรู้สึกนิดนึงแล้วก็ถวายพระพรพระองค์เลยค่ะพร้อมๆกัน
ดีค่ะ ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ คนเยอะมาก <laughs> ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ ขอให้หายเร็วๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้เราก็อยู่ในเอ่อบรรยากาศของการพักผ่อนทานอาหารสบายๆนะคะยังไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
เอ่อภรรยาโน่ค่ะ
ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันแรกครั้งแรกที่มาสถานทูตหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ช่วยบอกความรู้สึกนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างกับครั้งแรก
รู้สึก ดีมากแล้วก็ปลาบปลื้มรู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ ที่ได้มาถวายพระพรในหลวงอาหารอร่อยมากค่ะ
แล้วก็ได้ทราบอีกว่าเกิดวันเดียวกับพระองค์ท่านด้วย
ใช่ค่ะ เกิดวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ
อืมยังไงขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอมีความสุขในวันเกิดเช่นกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านกงสุลวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีค่ะ วันนี้วันวันสิริมงคลนะคะ เป็นวันครบรอบเอ่อพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ แล้วก็มีพี่น้องคนไทยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในอิตาลีจำนวนเยอะแยะเลยนะคะ ก็มาร่วมถวายพระพรชัยมหามงคลด้วยค่ะค่ะ
ค่ะบรรยากาศวันนี้เอ่อดีมากใช่ไหมคะ
ค่ะดีค่ะค่ะเราครั้งนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เรามีการถวายพระพรชัยอยู่หลากหลายวิธีก็มีการลงนามถวายพระพรชัยด้วย แล้วก็มีเห็นไหมคะ ต้นพ่อหลวงค่ะ ก็ให้คนไทยนะคะ เขียนโน้ตถวายพระพรชัยหรือเขียนเอ่อความหมายอะไรถึงพ่อหลวงก็เขียนแล้วก็ติดที่ต้นพ่อหลวงด้วยค่ะค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็ได้ทราบว่าบรรยากาศอาหารอร่อยด้วยใช่ไหมคะ
อร่อยด้วยค่ะ โอ้โห นี่นี่ได้ได้ได้อยากอยากให้เดินชมอาหาร มีใครพาเดินชมหรือยังคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะตามไป
ค่ะอันนี้นะคะจากซุ้มทอรอนะคะ ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ ค่ะ อร่อยนะคะ ดูดูน่ารักนะคะ น่ารักนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านกงสุลมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับต้นไม้ของพ่อนะคะ ก็ปีนี้เป็นปีที่พิเศษที่ร่วมใจกันถวายพระพรเพื่อพ่อหลวงก็คือจะมีกระดาษที่เป็นรูปหัวใจ เราก็จะมาเขียนถวายพระพรแล้วก็มาติดบนต้นไม้นะคะเดี๋ยวนิกกี้จะเลือกสีที่เราชอบนิกกี้ชอบสีเขียวนะคะจะเขียนถวายพระพรพระองค์ท่านกัน โอเค ถึงวันนี้จะมีฝนตกเล็กน้อย แต่พวกเราก็ยังพร้อมใจกันรักพ่อหลวงนะคะ อันนี้นิกกี้เขียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะติดที่ต้นไม้กัน เรียบร้อยแล้วค่ะ หัวใจที่อยู่บนต้นไม้ของพ่อหลวง ยังไงวันนี้นะคะ บรรยากาศก็จบลงไปด้วยดี ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวเหน็บ บ้าง แล้วก็มีฝนตกบ้างเอ่อคนไทยก็ร่วมใจกันมาถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ ยังไงวันนี้นะคะเอ่อวิกกี้ขอลาไปก่อน แล้วก็พี่น้องคนไทยมีความสุขกันทุกคนค่ะ ขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา
มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อปลาบปลื้มดีมากค่ะ ดีใจมากค่ะ ที่มาได้เอ่องานพระราชทานในหลวงของเรานะคะ ก็อยากจะขอให้ท่านอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็แบบเป็นห่วงท่านของท่านมากอะค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมทัศยานศรีอำไพนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวไทยคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศอิตาลีนะครับ ก็ทำงานให้กับท่านทูตนะครับ ก็ มีความยินดีนะครับที่เราได้นำความรู้และก็ประสบการณ์ต่างๆ มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวไทยของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ขอพ่อหลวงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและ
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล
โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์
พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
สถิตคู่แผ่นดิน
สถิตคู่แผ่นดิน
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทย
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทย
ตราบกาลนิรันดร์เทอญ
ตราบกาลนิรันดร์เทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม